สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นทางการมากเลยในวันนี้
เหมือนรายการทีวีเลย
ครับ รายการเวที
เห
ทีวี
อะไรคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
หงฟ้า channel
รามิล channel
แย่งกันตลอดเลย อะไรเนี่ย
อยู่ฝั่งนี้ได้ไหม
ได้อะได้หมด
ฝั่งนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ดีอย่างนี้ได้อยู่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่าย เพลงจอนนี่มิวสิกคร
ใชั
บ
่ ทาดา
อยู่กับเราสองคน ต้นอ้อ
น้องหงค่ะ
น้องหง
ให้น้ำ
วันนี้ไม่มีอะไรมากจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่ทุ่งนาพี่จอนนี่
ค่ะ
ยามเย็นยามแรง
ยามแรง
ยามแรง
ยามแรง ยามแรง
อะไรอ่ะ
ฮะ
ภาษาเจ้ายามแรง
ตอนเย็นตอนค่ำหัวค่ำ
ไม่ภาษาที่บ้านนะ
หัวค่ำ
หัวค่ำ ก็บ่ต่างกันนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะพาไปชมบรรยากาศที่
ค่ะ ที่ คาเฟ่
อ้อมกอด ทุ่งนามือปราบคาเฟ่ เดี๋ยวพาไปดู
พูดถูกไหมพูดถูกไหม
มันประมาณนั้นแหละ มันยาวจำไม่ได้ ไม่เอาอะไรมากมายรายการเราสาระนิดนึง
ไม่มี
นิดเดียว
โอเค
ครับเดี๋ยวพาไปดู
สตูก่อน
สตูเราก่อน
ใช่ค่ะ
ว่าตอนนี้ จอนนี่มิวสิกมีอะไรบ้างแล้วไปถึงไหนแล้ว
อะไร ใช่
การก่อสร้างสตูดิโอหรือว่าที่พี่จอนนี่เอาน้องๆมาทำเพลงแล้วก็เอาน้องมาเขาเรียกว่าการประกวดเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะคัดหาศิลปิน
คัดหาศิลปิน เลือดใหม่ใหม่ใหม่มาแรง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 ที่จะมาติด 5 อันดับสุดท้ายของจอนนี่มิวสิกจะได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองโอ้ยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันมาตามผมมาเลยครับไม่มีอะไรมา
เขาเป็นอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นสตู
สตูหนึ่ง
หนึ่งสตูสองแล้วก็
สตูสองอันนี้ห้องรับรอง
อันนี้จะเป็นห้องรับรอง เพิ่งสร้างเสร็จมาใหม่ๆเลย
ใช่
ใช่เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ถอดเกิบก่อนนะครับ
ถอดเกิบ
อันนี้รู้ดีๆ
ถอดเกิบ
ถอดรองเท้าก่อน
หนึ่ง
เข้ามาสตูหนึ่งก็จะมาเจอ่อาจารย์ไม้
ใช อาจารย์ไม้อาจารย์ไม้
อาจารย์ไม้
ยัง
รับมุกแล้วโอเคไปกันได้
ยังดิ ไม่เฟกเท่าไหร่นะ
อ๋อเมื่อกี้ไม่รับใช่ไหม
นั่นไง
นี่โปรดิว
โปรดิว
ประจำผมเรียกโปรดิว
ไปคุยกันก่อนไปคุยกันก่อนไป
เข้ามาเปิดมาสตูแรกก็จะเจออาจารย์ไม้
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ติดอยู่ตรงนี้ <laughs> standby ตรงนี้ก็เละ
ใช่ไปไหนไม่ได้
ครับ ไปไหนไม่ได้
ไปไม่ได้
ใช่คน อื่นไปเที่ยวก็อาจารย์ไม้ก็จะอยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้
ก่อนแล้วสิให้
ก็
เขาจะไปใส่กันเบิดเลย
เป็นสถานที่ห้องบันทึกเสียงนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่
ห้องอัด
ทะลุกระจกไปนี้ก็จะเป็นห้อง
ห้องเชือด
ไม่ต้องทะลุก็ได้ประตู
<laughs> อันนี้คือห้องเชือดนะคะ
รายการเราจะเน้นไร้สาระนิดนึงนะครับ
โอ้เสียภาษา
ครับ ผมเข้าทีไรผมก็ตื่นเต้นทุกทีครับ
เพราะ
เพราะ
ไม่ได้คิดไว้ก็อย่าปูสิ
มันจบแค่นั้น
โอเคโอเค ตื่นไหมตื่นไหม
ตื่นไหมครับใช่
เคยจับแต่ ไม้แบบนี้
ไม่แบบนี้ แล้วไปยืนเฉยๆมันเก่งๆไงไม่มีอะไรจับ
อ๋อ
มือไม้ไม่มีอะไรทำ
เราก็เลยจับไม้อื่นแทน
จับ
อะไรคล้ายๆกัน
ไม้ จับไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอะไรกันเนี่ย จับบ้างได้ปะ
โอเคไม่มีอะไรมากครับอันนี้คือสตูหนึ่ง
ฝากผลงานครับ 108ผลงานที่จะเกิดขึ้นในค่ายนี้
ในค่ายนี้คืองานฟรี
งานฟรีงานกาแฟ
กับอีก กี่งานวะ1 2 3 4 5 6
โอ้
อ๋อนู่นกระดานงานเรานะคะข้างหลัง
7 8 9 10 11 12 12ผลงานเพลง
อืม
ในเดือนนี้
ครับ เป็นงานกาแฟกี่เพลงครับ
กาแฟบทไปแล้ว4ได้เหลืองานฟรีอีก
เหลือ
รวยครับอยู่นี่รวย
รวยรวย
โอเคครับขอบคุณอาจารย์ไมค์มากๆเดี๋ยวให้อาจารย์ไมค์ฝากผลงานที่ จะมีหรือว่ากำลังทำตอนนี้
ใช่
มีผลงานเดี๋ยวจำบทไหนเดี๋ยวจะเบิ่งก่อน มีของ CJTK
โอ
โอ้
ครั้บหนึ่งเพลง รอติดตาม
เออดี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 อัน
รอติดตาม
มือกล้องเสือกอ่ะ
นี้ได้
เขาจำไม่ได้เลยเดี๋ยว
แล้วก็มีเพลง
โอ้ เขาพิธีกรเขายังอยู่เฉยเลย
กู เนี่ย เสื้อเขียนก็ไอ้สีแดงอีกกว่านี้แล้วก็ หน้าทุ่งน้อย
อืม
ของน้องนุ่นบ่แล้วก็ ดีใจน้ำเด้อ
ดีใจน้ำเด้อ
3เพลงครับ3 เพลงั
คร บ
รอติดตามกันนะคะ
กับเพลงมาสเตอร์ แล้วก็ cover ประมาณ20กว่าเพลง
โอเค
ที่จะเกิดขึ้น
ครับ งานกาแฟไม่ต้องพูดถึงครับ
ค่ะ
ไม่ cover 20เพลงในของค่าย
โอ้ โอเคครับโอเคครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วย
สนใจติดต่องานครับราคาเป็นมิตรครับ
นิด
ติดต่อทางไหนได้คะ
มิจฉาชีพ
โอ๊ย อะไรกันคะเนี่ยเดี๋ยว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 ให้อาจารย์ไม้ฝาก
ไปแล้วเว้ย ไปแล้ว
contact หน่อยฝาก contact เผื่อใครสนใจ
มา คอนแทคเลนส์
ฝากติดตาม Facebook ครับ My Mint MIND MINT
ค่ะ TikTok ไหมคะ
Line Line ไปดูในเฟซครับในเฟซมีขึ้นให้ครับ เฟซจะบอก
อ่ะ TikTok TikTok
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะครับ
โอเค
โอ้
เป็นว่ะเป็นอยู่เป็น
เป็นไง
นี่
นี่นี่
ฝากติดตามนะครับ
นะคนตัด
TikTok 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 หน่อย TikTok
TikTok ชื่ออะไรวะ
My Min ไง
ไมมิ้นเหมือนกันครับ
My Min อะไรไม่รู้มีตัวเลข
ไมมิ้น0501ครับ TikTok
เออเนี่ย TikTok ตัวเองนะคะเนี่ย
ใช่ TikTok ตัวเอง
โอเคค่ะ เราอยู่ตรงนี้กันพอสมควรแล้วค่ะเราจะไป
ไปนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ไมค์ครับ
ไปห้องต่อไปค่ะ
ครับนี่เป็นสตูหนึ่ง
ใช่
ครับเพื่อการพาไปสตูสองเลยครับ
ได้ค่ะ
ครับ ก็จะเป็น ห้อง บันทึกการแสดงสด
ใช่
นี่ รอและมานานๆเพียงหนึ่งใจ
โอ้ไม่มันต่ำ
โอเค
มาเดินด้านเพียงหนึ่งใจกับทางที่ลอยเอาไว้
ไปกันได้ไปกันได้ไปกันได้
เดี๋ยวลิขสิทธิ์
โอเคครับจอนนี่บิวสิก
ใช่ค่ะ
ซิกซิกซิก
ใครจะมาไลฟ์ส่งไลฟ์สดติดต่อพี่จอนนี่มาได้
นี่เลยครับ นี่ก็จะเป็น
เป็นยางครับผม
เราด้วยเราด้วยเราด้วย
โอเคเดี๋ยวเราจะไป ไหนกันต่อนะไปแลนด์มาร์กกันเลยโอเคค่ะ
ทาแน่ทาแน่
เร็วเร็ว
ทาได้ทาได้ ไปเดินเดินเดิน
วันนี้พี่จอนนี่เพิ่งเปิดแลนด์มาร์คเป็นวันแรก
ทาแน่ทาแน่
ที่ ปิดไปประมาณ 3-4 เดือนช่วงโควิดนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค
ทาแน่ทาแน่ ครับขอบคุณมากครับไป
เราจะไปเดินไปทางโคลนเราจะไปทางที่ดีๆอ๋อไปทางนี้ดีกว่าจะไปดูปู่ย่าก่อน
ครับก่อนอื่นต้องใส่แมสก่อนครับ
ในแมสคุณครับ
แมสผมอยู่นี่ครับ ครับ
ตอนเรามาถึงทุ่งนาอันดับแรกเราก็ต้อง ไหว้ปู่กับย่าก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้ยลืมพกตังค์มาด้วยสิ
ได้
เราไม่ใช้ตังค์ตัวเองอยู่แล้ว
นะครับผม เดี๋ยวโอนออนไลน์นะครับ ครับ
เราจะไปไหว้ปู่ย่า
ไปแล้วเดี๋ยวไปกินกาแฟกันต่อ นะครับ โอเค
มีหนูไหม
ใช่ครับ
ลืมกันนะครับ
ลืมเก่งลืมทุกอย่าง
ลืมทุกอย่าง
ต่อไปจะลืมแม้กระทั่งตัวเองคือใคร เฮ้ย ใครวะ
วันนี้คุณรามินจะเลี้ยงกาแฟนะคะโอ้ใช่เลี้ยงน้ำ ใช่ไหมคะ
มาถึงแล้ว ทุ่งนาจอน
อุ้ยคัน
<laughs> ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ
ใช่ค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธาน
ราชีธานี่ <laughs> ไปต่อดิ อ่ะเราไปดูข้างในกันดีกว่า <laughs> ปิดแล้วยังคะ
สวัสดีครับ ยังเปิดอยู่ไหมครับ
มันไม่มีกาแฟแล้วนะคะ มีแต่เป็นน้ำ
ใช่ไหมครับ
อาบูฮาวายค่ะ
บลูฮาวายนะคะ
ครับ
บลูฮาวายหน่อยค่ะ
น้ำแดง
โซดามัน
โซดามะนาว
ค่ะ
โอเคมือกล้องอะไรครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวมีเลย
โอเคก๋วยเตี๋ยวมีเหลืองถ้วยหนึ่ง
ไป ไปตรงนู้นไป
สวย
ถ้ามองไปทางด้านทิศตะวัน ออก นี่ ก็จะเป็น ลานกว้างของทุ่งนาพูนแนมไปไกลๆพูนนะ
ใช่แล้วก็ จะเห็นสตู
ใช่พูน
แล้วก็หลังคา
แล้วก็ทิศตะวันตก ทางพี่ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ใช่หรอ ฮะเมฆมันบังอยู่
ที่จริงปกติอ่ะ พระอาทิตย์สวยมากนะพระอาทิตย์ตกตรงนี้
เมฆมันบัง
ทุกวัน ใช่แต่วันนี้คุณไม่มีดวงที่จะดูพระอาทิตย์ตก
ใช่ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นมุมที่ สวยอยู่
อะไรสวย ทุ่งนาใช่ไหมโอเค
ท้องทุ่งนา สวยอยู่
ทุ่งนาสวยใช่ไหม
ใช่
ทุ่งนาสวยมากค่ะ
อะไร
ทุ่งนาสวย
อะไรของมือกล้อง
ทุ่งนาสวยไง
ทุ่งนาสวยมากใช่ไหมคะ
ครับสวยดูดิ
สวย คุณรามิน
อะไรครับ
มาแนะนำต้นข้าวหน่อย ต้นข้าว
แนะนำยังไงต้นข้าวก็นี่ก็คือต้นข้าวไงครับ
มันไม่อยากรู้ว่ามันปลูกได้มันเก็บได้ยังเก็บได้วันไหนมันใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่
ข้าวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรเป็นมะลิเตี้ยหรืออะไร แต่ที่แน่ๆคือ
น่าจะ1,000 กว่าบาท
มันยังไม่เป็นมันยังบ่ถอก <laughs> มันยังไม่ท้องตั้งท้องอ่ะ
โอเค
ก็จะน่าจะลอยประมาณสักได้น้ำได้อะไรใส่ปุ๋ยโดนปุ๋ยก็จะประมาณเดือน อีกประมาณเดือนต้องได้น้ำไง
ต้องได้น้ำก่อนถึงมันจะท้องใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> เห็นไหม
โอเค
ไม่งั้นมันก็แห้งตายถ้าไม่ได้น้ำ
โอ้ยคิดดีไม่ได้เลย คิดดี
โอเคครับ พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
มื้อนี้กับบอมีอย่างหลาย
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
หูเรื่องตัวนี้ แน่หูเรื่องแล้ว <laughs> ก็ ฝาก เอา ยังมา ก็ฝากพี่น้องติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังแห่งใจให้
ค่ะ
วันนี้พาเบิ่งบรรยากาศของเถียงนา ไอจอนนี่นะครับเล็กๆน้อยๆของ พวกเราจอนนี่มิวสิกนะครับผม
ใช่ค่ะ
ให้ผู้จัดการฝากช่อง
ฝากช่องหง
ฝากผลงานด้วย
ผลงานไม่มี <laughs> งานก็ไม่มี ฝากช่องไปแล้วกัน โอเคค่ะ
โอเคครับ
ฝากช่องหงฟ้า channel ด้วยนะคะ พร้อมทั้ง TikTok หงฟ้า ยังไงก็ฝากไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หงเพื่อเป็นกำลังใจหงเลยนะคะ
ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับอยู่ดีมีแห่งสุขสุขคนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ตึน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 